ถ้ามันไหม้แล้วก็บ่ได้เอาน้ำมันมาใส่ จี่ใส่ถ่านจะค่อยแซ่บว่าซั่นนี่ สุกแล้วสุกแล้วทุกคน ฮะ
The blue thing?
มาเด้อค่ะผู้ใดอยากมากินเอ็นนำสาวลาว เอ็นสุกแล้ว สบายดีสบายดีทุกคนมื้อนี้สาวลาวก็อยู่บ้านคือเก่าจะจี่เอ็นให้ลูกกิน บัดนี้เราก็นำหัวกระเทียมมาตำ หัวกระเทียม หัวสิงไค สาวลาวสิเฮ็ดแบบสไตล์บ้านเราเนาะ ใบมะขี้หูด พริกไทยเม็ด ใส่หลายๆมันจะค่อยหอม สไตล์บ้าน <laughs> สไตล์บ้านนอกแม่เราก็ตำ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 ให้แหลกๆตำให้กระกระเทียมแห้ง หัวสิงไคใบขี้หูด พริกไทยให้แหลกๆแหลกๆแบบนี้เลยทุกคน มาเด้อถ้าผู้ใดอยากกินจี้เอ็น มาแวะบ้านสาวลาว มื้อแลงลูกชายกับลูกสาวเพิ่นอยากจี้เอ็นนอกบ้านหั้นนะ จี้ใส่ถ่านบ่จี้ใส่เตาไฟมามีจี้ใส่ถ่านหั้นตำแรกแบบนี้เราก็บัดนี้เราก็เอานำมาใส่ถ้วย สาวลาวสิอั่นตีน้ำก่อนแล้วจะค่อยสิเอาไปคั้น มันจะค่อยเข้ากันดีหั้นนะสิเอาแบบเครื่องปรุงทุกสิ่งทุกอย่างใส่นำใส่ในถ้วยเดียวกันแล้วก็โคเลโคเล น้ำตาล เฮ็ดเอาหวานๆ ตามด้วยคนอร์ไก่ สาวลาวจะใส่คนอร์ไก่สองบ่วงเพราะว่าสาวลาวเฮ็ดชามใหญ่ ตามด้วยน้ำมันหอย น้ำน้ำมันหอยใส่ไปเลย เพราะว่าสาวลาวจะบ่ใส่แป้งนัวเนาะเพราะว่าพ่อใหญ่บ้านเพิ่นกินแป้งนัวบ่ได้เพิ่นผิดแป้งนัวกินแล้วเพิ่นเจ็บหัวหั้นนะไมเกรนเพิ่นขึ้น ใส่น้ำมันหอย ใส่เยอะๆ ตามด้วยซีอิ๊วซีอิ๊วซีอิ๊วใส่ลงไปเลยซีอิ๊วใส่ลงไปหลายๆสิเฮ็ดแบบอ่าเค็มๆหวานๆนัวๆว่าซั่นเดะตามด้วยโกย่าโกย่าสาวลาวจะใส่สามซอง ใส่ให้มันมีสีสันแบบอ่าสีแดงหน่อยหนึ่งส้มๆแดงๆบ่ให้มันดำหลายเนาะเพราะว่าเราใส่น้ำมันหอยแล้วซี้นมันจะดำนะมันจะบ่ชวนให้น่ากิน สาวลาวจะใส่โกย่าหน่อยหนึ่งให้มันมีสีอ่าสีดำอมแดง อมส้มบัดนี้เราก็โคเล่โคเล่โคเล่ให้เครื่องปรุงทุกสิ่งทุกอย่างเปื่อยใส่กันเลย โคเล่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 จี่เอ็นบ้านเรา เฮ็ดจี่เอ็นแล้วคิดฮอดอยู่บ้านเนาะ ยามแลงละขี่รถเลาะแคมหนทางตามร้านน้อยหั้นนะ เขาเจ้าจี่เอ็นขายหั้นนะ จี่เอ็นคั่วหมี่ ไปพันจี่เอ็น จิ้มกับแจ่วเพี้ย บัดนี้เราก็นำเครื่องปรุงมาฮอกใส่เลย เบิ่งสามซี้นเอ็นสาวลาว <laughs> ทอกลงไปเลยทุกคน เราเอาเครื่องปรุงที่เราปรุงแล้วมาเทลงชามเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เราก็มาโคเลโคเล ก่อนที่เราจะโคเลโคเลเราก็ล้างมือให้ดีๆเด้อทุกคน แต่มื้อนี้สาวลาวขออนุญาตบ่ใส่ซบมือเนาะ เพราะว่าสาวลาวล้างมือสะอาดแล้ว เราเฮ็ดกินอยู่ครอบครัวเราบ่หาใส่ซบมือก็ได้ ถ้าเฮ็ดขายเนาะต้องได้ใส่ซบมือได้เนาะ ย้านเพิ่นขี้เดียดว่าซั่นเดะ แต่ที่จริงมือเราก็ล้างสะอาดแล้วแหละ เราก็จะนำไปปิ้งอยู่คือเก่าหั้นนะ เราก็คนให้ซี้นเข้ากับเครื่องปรุงของเราเนาะบัดนี้ เราก็จะหมักไว้ประมาณนำสาม สามสิบนาที เราก็จะมาเสียบไม้เอาไปปิ้ง ทุกคนซี้นติดเอ็นซี้นติดมัน มื้อนี้สาวลาวสิพาเด็กๆไปปิ้งอยู่หลังบ้าน หมักแล้วเราเอาพลาสติกแรปแล้วเราเข้าตู้เย็นไว้ประมาณสามสิบห้า สี่สิบห้านาทีแล้วสาวลาวก็จะมาเสียบไม้เอาไปปิ้งมาเลยทุกคน
สาวลาวก็ไม้เสียบเอ็นมาแช่น้ำ เอามาให้มันเปียกน้ำ เวลาไปปิ้งกันไหม้มันจะบ่ไหม้ บาดนี้สาวลาวก็สิมาเสียบเอ็นทุกคน เบิ่งสามเอ็นของสาวลาวสามบักใหญ่ๆ สาวลาวก็จะเสียบไปเรื่อยๆ เสียบจนให้มันแล้วพู้นล่ะเนาะทุกคน สิปิ้งอยู่หลังบ้านปิ้งใส่ถ่าน มาเด้อถ้าผู้ใดว่างมื้อแลงมากินจี้เอ็นบ้านสาวลาว สาวลาวจี้เฮือทุกคนเนาะ จี้หลายๆจนเต็มชามหนึ่งเลย สาวลาวเอื้อบแบบบ้านเราเลยนะ ใส่หัวสิงไคใส่ใบขี้หูด แล้วก็ใส่เครื่องเทศใส่กระเทียมพริกไทยดำตำใส่ให้มันหอม เด็กๆมัก เด็กน้อยมักหลายเพิ่นว่าแซ่บปิ้งให้เพิ่นกินซุแล้วนี่ จะมีเสียงฟดๆหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าสามพ่อลูกนั้นเขาเจ้าเฮ็ดเส้นข้าวเปียก มื้ออื่นหั้นนั่นเฮือนทานเฮือนป้าทานหาลุง ตุแม่กับสาวลาวก็เลยอันน่ะสิเฮ็ดเส้นข้าวเปียกอันนั้นไปซอยเพิ่น มื้อวันอาทิตย์หั้นตักบาตรแม่นนึ่งข้าว มื้อนี้สามพ่อลูกนั้นเฮ็ดเส้นเส้นข้าวเปียกถาดหนึ่งถาดบักใหญ่ๆเลย
เฮ็ดเส้นข้าวเปียกไปให้เพิ่นถาดหนึ่งมื้ออื่นตอนแลง เพราะว่าตอนแลงอันเพิ่นจะอันน่ะเฮ็ดอยู่เรือน สุมกันอยู่เรือน แล้วมื้อวันอาทิตย์ตอนเช้าแม่นไปตักบาตรอยู่วัดว่าซั่นเดะ ตอนเช้าให้แม่นอันสินึ่งข้าวซอยเพิ่น มื้อนี้แม่นเฮ็ดข้าวเส้นข้าวเปียกซอยเพิ่น เสียงจักซอยเส้นข้าวเปียกฟดๆ <laughs> เสียบเอ็นแล้วแล้วบัดนี้สาวลาวก็ลงมาหลังบ้าน จะมาดังไฟ ดังไฟให้มันเป็นถ่าน แล้วสิเอาเอ็นมาจี่ ฟืนกับสาวลาวอันตัดต้นไม้อยู่หลังบ้านสองปีแล้วนี่ติ สิอ่าสิปิ้งใส่เตาตัวนี้ มาลุ้นนำกันเนาะว่าสาวลาวสิดังได้บ่ทุกคน ฟืนก็อยากเปียกๆซุ่มๆหน่อยหนึ่ง สิเอาฟืนตัวนี้มาดังสิเอาไม้มาดังแล้วนะพอไม้ติดแล้วสาวลาวสิเอาอันถ่านมาใส่ จะบ่ใส่น้ำมันเนาะ จะสิเอาอันนี้อ้อย เอาเจียหนังสือพิมพ์อ้อยบ่อยากให้มันขิวน้ำมัน
Can I try? Can I try lighting it and then turning it off?
มันบ่อยากใส่พลังงานอ้อย ไหม้ อ้อยมาใส่ Fry first.
Look at the marshmallows and the mango.
ลองไปถ้ามันไหม้แล้วก็บ่ได้เอาน้ำมันมาใส่
Wow.
อี
Can I bring out the marshmallows?
เขาไปเอามาไหมอีว่าเขาไปเอามาแล้วไม่คิดอีว่าคิดนะ
Huh?
ใกล้สิได้ปิ้งแล้วทุกคน ไฟเริ่มเป็นถ่านละ <laughs> ให้อันนั้นควันไฟขึ้นก่อนเนาะ บัดนี้สาวลาวก็เอาถ่านมาใส่บัดนี้ ให้มันหมดควันไฟก่อน คันมันบ่หมดควันไฟเราเอาเอ็นมาจี้มันสิขิวควันไฟหั้นนะ เอาถ่านทอกไปเลย ให้ถ่านแกะกะกาหน่อยหนึ่งก่อน หอมควันไฟ ไปทางใดอันควันไฟก็แล่นไล่อยู่ คือบ่ได้เหี่ยวใส่หนทาง <laughs> แสบหูแสบตาหมด บัดนี้เราก็เคี่ยๆถ่านใส่ ทุลักทุเลหน่อยหนึ่งเนาะ คันนั้นปิ้งใส่อันนั้นเตาแก๊สหั้นปานนี้หั้นนั้นใกล้สิสุกละ ลูกชายกับลูกสาวหั้นอยากเฮ็ดแนวยาก อยากให้มามี่ตึมเวียกว่าซั่นเดะ โอเค แอนจี้เป็นถ่านแล้วลูก โอ้
Huh?
It's good แล้ว โอเค อันนี้เอาไว้ก่อน มันอ่อน โอเค อู้ฮ้อน ปิ้งเอ็นมาสิเนี่ย กี่สถานผมลงมันจะค่อยหอม
Uh, what?
ปิ้งเอ็นมาใส่มาเนี่ย เอ้ยจีแบบลาวๆ Good.
My precious eye.
ฮีไปใส่ห่านพุ่นโล โอ้ย จี เอ็น จี เอ็น
My
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อีสร้อย
Hello.
ฮะ
Hello.
ฮ้อนมากอันจี้ อ้าวอันนี้เฮีย จีใส่ห่านจะไปแซ่บไปซะนี่ ไอ้จี้
It fell off. It fell off.
มันบ่สุกบ่มันบ่ได้สุกตัว ฮ้อนอันจี้ ย่างนี่ฮ้อนหมด <laughs> ลมพัดถึงหน้าว่ะ โอ้ย ควันควัน
Yummy! Yummy!
ถ่านแดงแล้วโอ้จี้กล้วยมาจี้เนาะอันจี้เนาะ
Ooh.
บานาน่า จี้เอ็นมามี่นี่ก็เสียบบักใหญ่ เอ้าเฮียเฮีย เอ็นเฮียโอ้หนักโพด
It's good now.
What now?
Only one part needs to cook. Stop. I'll try it now. I'll get cold by
จีเอ็น ของน้องสร้อยคำ เจ้าของ จี เอ็น
Ooh, there's no more wind.
No more wind?
Yeah.
อยากมืดหน่อยหนึ่งเนาะ
Woo!
ไฟมาบ่ฮ้อน ไฟละพุ่นแกงอยู่พุ่น บัดอยู่มองคนอยู่ มืดอึคือ จี เอ็น อีชอย ยังบ่สุกเทื่อมันสูงโหด เตาสูงโหดแอนจี้เอ้ย
Mm.
ให้มันแห้งนิดนึงสุกแล้วแอนจี้เอ้ย ปิ้งสุกแล้ว มา เอาผ้าคาดมา มานี่
Timmy and Tommy's game gonna be
They not, they not yet finish the game. ไปเอาอันเอาอันเป่าห่านเข้าไปไว้ปะนี่เอาเป่าห่านเข้าไปไว้ในกันในกะลาไป
Huh?
เอาเป่าห่านไปใส่กะกะลาไว้ สุกแล้วสุกแล้วทุก
The garage or that?
คน ฮะ
The blue thing?
เออมาเด้อค่ะผู้ใดอยากมากินเอ็นน้ำสาวลาว เอ็นสุกแล้ว ชั่วที่สุกทุลักทุเลแท้วะ ลูกสาวกับลูกชายอยากกินถ้าลูกชายหนีหนีปะไปอันนั้น ไปเบิ่งเกมหมดกับประตูโรงเรียนเพิ่นเตะบาสมื้อนี้ก็เลยได้ปิ้งท่าเพิ่นผู้อยากกินหั้นน่ะบ่อยู่มีแต่น้องสาวกับสาวลาวอยู่ไอ้แฝดมันนั่นน่ะนะไปเบิ่งเตะบาสอืมน้ำมันน้ำมันโยดนี่ทุกคน จี เอ็น มามามา จี เอ็น แซ่บๆเอ็นติดมันเต็มผาหักไปนี่ทุกคนตาแซ่บป่ะ
I put a flashlight.
ตาแซ่บขนาดมักใส่ว้าว ลูกเก็บ so yummy.
I will take a piece. That was burnt.
<laughs>
Oh, it's actually a stick. Never mind.